เช้านี้ทอดปลาหมึกนะคะ ทอดปลาหมึกนึ่งข้าวเหนียว ทอดปลาหมึกกินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ง่ายๆ ค่ะ ทอดปลาหมึกตำปลาแดกเครื่อง ง่ายๆ นะคะเนาะ นึ่งข้าวเหนียวกินกับปลาแดกเครื่อง แล้วก็ทอดปลาหมึก เฮ็ดให้กินเลยพี่น้องเอ้ย เอากินเอาง่ายๆ นี่แหละ ก็จะได้ไปเปิดร้าน ไฟอ่อน ปลาหมึกนะคะ ทอดปลาหมึกนะคะ กิน เช้านี้ทอดปลาหมึกนะคะ ทานปลาหมึกกันค่ะ ทานปลาหมึกกันนะคะ เช้านี้ ทานแบบง่ายๆ ง่ายๆ แบบง่ายๆ นะพี่น้องเนาะ เมนูเช้านี้ทอดปลาหมึกแห้งนะคะ กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวค่ะ โอ้โห ถูๆ จ้ำปลาแดกเครื่อง ไฟอ่อนๆ พี่น้อง ย่านมันไหม้ <coughs> ทำไฟอ่อนๆ กลัวมันไหม้ เอาที่เนาะ ไหม้มาแล้วก็บ่แซ่บ ทอดปลาหมึกนะคะ ง่ายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ กินปลาหมึกนี่ละ มื้อนี้คิดอยากของแห้งๆ <coughs> จะกินของแห้งๆ นะคะ นะคะ ทอดปลาหมึก เมนูเช้านี้ทอดปลาหมึกแห้ง จ้ะ